โอ้ เจ้าสามขา ก็ได้ลื่นล้ม พอลื่นล้มปุ๊บ แล้วมันก็ขึ้นไปตุ่ม เจ้าสามขาระเบิดไม่เหลือซากแล้วก็รถถังรถถังรถถังถัง แค่นี้ ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นดีเลยนี่เจ้าสามขา โดนย่างไปแล้ว เอาใหม่ ชิป เจ้าสามขาก็ได้ล้มลงไปในท้ายที่สุด ที่ระเบิดจะสร้าง แล้วก็พระเอกยัง อยู่ในนี้ พระเอกยังอยู่ในนี้ แล้วก็ลูกที่พระเอกจะเขียว ก็ได้มาแหบเพื่อกับตัวเอง สวัสดีคนโง่ จะล้มจะสำคัญได้แล้ว ใช่ ทีนี้แหละเรามาหาทางเรากันไหม ได้ มันทางลงตรงไหนทางลงมันอยู่ตรงนี้เอาแล้วก็ไม่บอกโอ้โหเจ็บตัวเลย เอออะ What the fuck อ้าว แล้วกูจะหาทางออกยังไงอ๋อตรงนี้ แล้วมันก็ไม่บอก ก็ไม่รู้สิ เอาละไปกัน เอาละไปกัน ใช่ไปกัน ว่าต้องไปตรงนู้นนะ ใช่เหมือนกันเลย โอเคงั้นกูไปละ นั่นมันคือภาพที่น่าจะสุดสยองมากๆ วัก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  สัตว์ โคตรโง่เลย วัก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  ไม่รู้จะสามขาตรงไปแล้ว What the fuck หาน้ำมัน แสงเลเซอร์ จู เดี๋ยวพอดูจะสามขามันมาอีกแล้ว ไหน ให้ดูกัน ดูหักจริงด้วย เจ้าสามขายังจับคนมาว่าไม่ได้เลย นี่ดีกว่า นี่ก็เข้ามาดูแลคนในนี้เลยล่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมติด ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมติดอยู่ตรงนี้ เจ้าสามขาได้ปล่อยเจ้านี่ลงมา แต่ปล่อยไม่ได้ ปิ้ว กลายเป็นว่าหมออยู่ในกรงแทน นี่กูมาอยู่ในกรง เอ๊ะ คนไข้ อ๋อ ตกไปข้างล่างแล้ว ไม่ใช่ หายไปแล้ว โอ้ เจ้าสามขามันเจ็บ ก็ได้เห็นกรงไปเหยียบ ทันใดนั้น มันก็ระเบิด เสียงระเบิดอะไรตุ้ม คว้าคำมา คำมาเป็นมาลีกิงกองสลัดนะ จากนั้นกรงของเจ้าสามขาก็ตกลงมาข้างล่าง แล้วข้างล่างของเจ้าสามขาก็ระเบิดกระจุย เจ้าสามขาก็ได้ตกลงมาข้างล่าง แต่ตกมาไม่ได้เพราะว่ามีนี่อยู่ เจ้าสามขาทนไม่ได้ อ๋อ มันติดเจ้านี่ นี่มันเกิดอะไร นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่มัน ว่าแล้วเจ้าสามขามันปล่อยเลือดลงมา จะบอกว่ามันระเบิด ระเบิดได้หรือเปล่า โอ้ นั่นไง กูว่าแล้ว มันระเบิดได้จริงด้วย กูว่าแล้ว กูว่าเล็งไว้อยู่ เล็งไว้อยู่ มันต้องระเบิด ที่ตัวกูเป็นไง เทปปะ พองไต จากนั้นนี่คือพาร์ติซาน สวัสดีครับ รถถัง ซึ่งก็จำเสียสยองว่า คนนี้แหละ มันเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงมาแล้ว ดูมัน นี่ไงล่ะ เจ้างู แกกล้ายิงฉันอย่างนั้นเหรอ ไปกินรถไฟฟ้า ใครก็ได้ ถ้ารักขนาดนี้ออกดีกว่าแล้วจบ เดี๋ยว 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 จบคลิปหาย เฮ้ย ที่จบคลิปหาย อะไรทุกคนเนียนอะ